เริ่มหมักแล้วจ้า
ใส่จานชูเด้อ
จ้า
ใส่จานชูไป น้ำปลา อันนี้สูตรของฉันเองนะ
จ้า
ของฉันเอง เนื้อมันประมาณ6 โล
อันนี้ใส่เพิ่ม
เกลือจ้ะ
เกลือนิดหน่อย
เพราะน้ำปลามันจะเค็มไม่คมอ่ะ แล้วก็เพิ่ม มันเค็มเกลือไปนิดหน่อย ใช้มือเลยจ้ะเด้อขออนุญาตทำกินเองนะ
จ้า
ไม่ได้ทำขายนะฮะ ทำให้ท่านกินเอง ทำอะไร ทำแบ่งลูกแบ่งหลานกินเวลานั่นก็ แช่ไว้
พอคุณแม่ทำเสร็จแดดบดพอดี
เป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs>
เป็นช่วงนั้น แค่นั้นแหละพอ ไม่ได้บานจริง
อืม
คือหั่นเนื้อบ่ขาดเลยกูล่ะ
สงสัยตอนแรกมีดมันไม่คม นี่
เนื้องามงามอย่างนุ่มเลยแต่คนนะ
นั่น จ้ะ
เนื้อใบบัวเด้อ ใบบัวมัน
กับเนื้ออะไรนะ
กับเนื้อหำ
อืม
เนื้อหำมันเป็นมันที่ ไม่ใช่โหนกไม่ใช่โหนกมันนะไม่ใช่หนอกนะแต่แค่ข้างหนอกว่า
จ้ะ
มันจะบอกว่ามันจะอร่อย
ใส่แค่นี้แล้วก็เสร็จเลยคุณนะ
ไอ้นั่นนะก็ตากแล้วย้ำๆไม่ต้องค้างคืนละ
จ้ะ
วันก่อนค้างคืนเพราะว่ามันทำมืด <laughs> แต่ถ้าทำกลางวันเดี๋ยวมักนี่ฉันก็ใส่เลยตากเลยจ้ะ อ้าวอันนี้เฮ้ยเหลือชิ้นนึงเฮ้ย
โอ้โหคุณแม่
ลืมไป
ป้า สงสัยจะหลายแดดแล้วเนื้อชิ้นนี้
หั่นไม่เบิดอะเห็นไหมเห็นเนื้อไหมล่ะ
อือหือ
ไม่มีเหนียวก็แล้วกันเพราะเรา
จ้ะ
ตัดลายมัน แต่อันนี้จะเหนียวหน่อย
อืม กระด้งพร้อมลงแล้ว
พร้อมบินแล้วค่ะกระด้ง ง่ายมาก โอเค
นี่
มันชักช้าแล้วเดี๋ยวค่อยๆเลี้ยงเอา
นั่น ใช่คุณนะ โอ้โห ตอนเดียวอยู่เลย
อยู่บ้านนี่ไม่อ้วนลูกสิ
อืม
สรรหาแต่ของชอบทำกับข้าวล่ะ
จ้ะ
ลูกน้องจักอยากชอบกินไม่ชอบกินฉันก็ทำแต่ดูจากการกินมันที่ชอบ
อืม
มันใส่บวบบวบบวบคนทุกคนอ่ะไม่เห็นมี
อืม
หรือว่ามี
ไม่มีหืออือ
ไม่มีฮือไม่อือเลย
เพราะมันแซ่บเนาะของมัน
เนี่ย
นั่น
พวกเนี้ยอร่อยนะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย
อืม
กินก็ข้าวเหนียวกับแจ่ว จบ ง่าย ไม่ต้องไปอะไรมาก มันก็ทำกินง่ายๆนะกับคงกับข้าวเนี่ย
จ้ะ
แต่ฉันว่ามันง่ายไปหมดเลยนะทำกับข้าว ไอ้คนเขาทำไม่เป็นเขาก็ มันก็ดูมันก็ยากอะเนาะเข้าใจได้นะ
เก่งไปคนละอย่าง
ให้เราไปทำอย่างอื่นเราก็ไม่เก่ง อันนี้เราก็ทำสไตล์เราก็ไม่ใช่ว่าเก่งกาจอะไรนะฮะ
จ้ะ
เป็นสไตล์บ้านๆของเรานี่แหละค่ะ งามเงียบเสียมแซะละทีนี้
อืม น่าจะได้กำมัง โอ้ได้ถาดคือถาด กำมังเล็ก ถาดไอ้กระด้งเล็ก
ไม่เล็กหรอกเต็มพอดีแล้วสองกระด้งพอดีเลยลูก
เราคุณ
แม่ซื้อมาแม่กะพอดีลูกที่ทำ ดูปริมาณมันอยู่ไง เดี๋ยวถ้ามันเหลือก็ มาขยับใส่นิดนึงนี่เราทำห่างเห็นไหม
จ้ะ
เนื้อมันเหลือเราก็มาขยับเอา ขยับได้
อืมเป็นไงทุกคน เทบึ้มเลยคุณอะ
เดี๋ยวเผื่อมันมีน้ำ
อันนี้กระด้งที่สองนะจ๊ะทุกคน กระด้งแรกเสร็จไปแล้ว
เซ็ตสองอันก็พร้อมบินนะ
อืม
เป็นไงพอตากเนื้อฝนมาแล้วเฮ้ย เข้าฝนตั้งเข้าอีแก โคตรมาทานแม่มึงเอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ ไม่ต้องให้กูเป็นเนื้อพัดลมอีกแล้ว ตอนหั่นนี่แดดจวดจวดจวดเด้ ฉันที่เท่าแล้วเนาะบ่นดีดี น้องมันเริ่มเบื่อแต่ฉันบ่นหลาย นี่ฉันก็เบื่อตัวเองด้วย ที่ว่าแต่ลูกน้องเบื่อ นี่ฉันก็เบื่อเจ้าของกันแล้วบ่นอะไรนักหนา
ขอโทษ
มึงไม่ออกอาการนี่เนี่ยสะใจน่ะ ชอบใจชอบใจ
ขอโทษนะขำ เบื่อตัวเองก็เป็น น่าจะพอดีจริงๆ
มึงเชื่อ
กะมา
แม่น้องเถอะนะ เดี๋ยวก็แทรกแซงได้
แน่นอนจริงๆ
ทำประจำแม่ก็จะกะว่ากระด้งประมาณนี้
กิโลกิโลเนาะ ถ้าเกินก็
นี่ก็6 โลก็พอดีแล้วเด็ก
จ้ะ ดงละ3
ลงละ3 โล
มือนี่เป๊ะเลยการหั่น เหลือได้อีกประมาณ2 โล ที่วาง ขอให้ได้เมียน
เดี๋ยวเราขยับเอา
จ้ะ ลงตรงไหนนี่
มึงจะมาสอยอะไรนั่นนั่นนั่น <laughs> สอยอะไร
ไม่ใช่ ลงตรงไหนบ้างอ่ะจับเข้าลงล็อกเลย
นั่น เดี๋ยวก็เสริมเข่งนั่นอีกนิดนึง
ต่อไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเบือดกันมากเกินไป ไม่แห้งไม่ลอย
สวยงามจ้ะทุกคนนี่ มีการสลับฉาก เพชรจอย
ฝนมาน่ะเห็นนางเห็นไหม
จากขึ้นมาแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเปิดพัดลมโกกอ่ะ
จ้ะ
ไปเด้อ
ต้องรีบหลายอย่างเนี่ย
อ้าว ลมตีเลย
เสร็จเรียบร้อย สองกระด้งใหญ่ๆทุกคนจ้า เรียบร้อย ไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
มาแล้ว นี่
ยับเลยเดี๋ยวมันวัน
จ้า นี่ก็ตากเนื้อก็ตาก
ล่างพริกของชาติตากไว้
จ้า
แป๊บเดียวก็ อันนี้ทรงนักกว่านั่นว่ะ
เรียบร้อย
หมดก็ไม่ขึ้นละ
จบจำ
ยกเรียบร้อย
คุณแม่ไปไหนหาลำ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 ลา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 ลำ
ปะหนึ่งถ้าปะหนึ่งถ้าเส้นแบบนี้เป็น